ไปข้ามสะพานข้ามแม่น้ำโขง วงเวียนปากเซ เดี๋ยวออกขวาครับ วงเวียน ผมจะข้าม สะพานข้ามแม่น้ำโขงครับจุดนี้ โอ้ นะครับเดี๋ยวขึ้นไป ภูสะเหลาครับภูสะเหลาเป็นพระสูงๆอยู่ทั้งเทิงครับ สุดยอดเลย บรรยากาศดีมากครับนี่แหละครับ ปากเซนะครับโอ้แม่น้ำโขงครับ
เหมือนว่าดังเป็นบุญและวาสนา ที่สวยนำสักพายมาปากเซ พบน้องนางนาลี ย้องว่ามีเสน่ห์ ดังจิตใจน้ำเสและดวงดอกไม้ พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อายเฝ้าหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ น้องมอบใจประสาน ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำใน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล
ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระแล้วก็เบิ้งบรรยากาศเมืองปากเซน้ำกันนะฮะ งามมากเลยผมมารอบก้อนผมปีนบันไดนะฮะความจริงเอารถยนต์ขึ้นได้เอาเดี๋ยวขึ้นไปก่อนฮะ ขึ้นไปทางนี้แหละนะครับรอบก้อนผมมา ผมปีนบันได นี่ขึ้นครับบันไดขึ้น โคตรเมื่อยเลยรอบนี้ขี่รถขึ้นเหมือนกันนะครับเปลี่ยนบรรยากาศที่ผมให้เบิ้งนะฮะ นี่นะครับปีนบันไดขึ้นสิละไพมาที่วัดแห่งนี้นะครับถ้าอยากได้บรรยากาศอีหลีนะฮะ อยากได้ความท้าทายนะครับ พูดครับปีนขึ้นบุญเลยครับปีนขึ้นบุญเลย โคตรเหนื่อยเลยนะฮะ ปะ รอบนี้เดี๋ยวขี่รถขึ้น <laughs> ขี่รถยนต์ขึ้นได้เขาว่าขี่ไปทั้งพุ้นล่ะ จุดขายของกันลายครับ โอ้โหสุดยอดเลย เมืองแห่งนี้นะครับแบบว่าใหญ่ๆมากๆเลยนะฮะมาเที่ยวได้ครับ นครปากเซนะครับยังมี ความเป็นปากเซนะครับแล้วก็ความเป็น เมืองโบราณนะครับในสมัยตะกี้อยู่นะฮะ เดี๋ยวจังใดขึ้นไหว้พระธาตุเสร็จนะครับผมจะพาเลาะแล่มแคมโขงนะครับลงไปทางไตพุ่นละนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พาเพื่อนขึ้นไปที่เทิงภูสะเหลาก่อนนะครับน่าจะวัดภูสะเหลา แม่นบ่ น่าจะแม่นนะ <laughs> ขี่ขึ้นใดขี่ทางพุ้นเพิ่นว่า ไป อู้ มาฮอดแล้วครับ ทางขึ้นมากะชันนิดนึงนะครับ ขึ้นมาแล้ววัดภูสะเหลานะครับ เดี๋ยวจอดรถแถวๆนี้เสร็จแล้วก็ ย่างขึ้นไปต่อนะฮะย่างขึ้นไปนมัสการทางเทิงนะฮะโอ้ยอยู่ทางผี บ่ได้ย่างขึ้นทางผีครับ ไปทางพี่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจอดรถก่อน จอดบอลนี้บ่ เอาจอดนี่แหละ โอ้โหบรรยากาศครับสุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยฮะ สุดยอดเลยครับองค์พระองค์นี้นะฮะ โอ้โห บ่เคยขึ้นมาเลยผมนะครับบ่ฮู้เลยว่า สามารถเอารถขึ้นมาได้แต่ก่อนผมย่างขึ้นมาเห็นพระพุทธรูปเรียงรายกันหลายร้อยรูปเลยนะฮะหลายร้อยองค์เลย ปึ๊บปะลงไปเบิ่งบรรยากาศดูบรรยากาศนะครับ เมืองปากเซนะฮะว่างามส่ำใดนะครับบอกไว้ก่อนว่างดงามแน่นอนเลยนะครับพูดนะครับ โอ้เดี๋ยวผมเอาจุดชมเมืองนะครับแม่น้ำโขงนี้สีแดงเลยฮะสีแดงแม่น้ำโขงนี้บอกไว้ก่อนว่าหลายมากๆเลย หลังพระนะฮะ หลังพระองค์ใหญ่ แต่ว่ามองจากทางใต้ขึ้นมา องค์น้อยๆแต่ขึ้นมาทางเทิงนี้องค์ยังใหญ่เลยครับ องค์บากใหญ่นะฮะ มาดีมากๆเลยมื้อนี้ โอ้อากาศดีครับอากาศดี บ่มีแสงแดดนะฮะเฮ็ดให้ได้เห็นบรรยากาศความงดงามนะครับสนามบิน มาปากเซนี้สามารถ เอาเครื่องบินมาได้นั่งเครื่องบินมาได้นั่งเครื่องบินแล้วก็มาลงอยู่ อันนี้ครับสนามบินนะครับสนามบินอยู่ปูนครับไกลๆพุ่นฮะ บรรยากาศนะครับ สุดยอดเลยนะฮะเบิ่งเอารถครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับของ มหานครแห่งนี้นะฮะ สวยงามมากเลย ก็จะมี องค์พระนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศนะฮะให้เบิ่ง มหานครนะครับนคร ปากเซนะฮะนี่คือทางยางนะครับ ทางที่ยางมานะฮะผมเคยมาเมื่อ2 ปีก่อนยางขึ้นโคตรเมื่อยเลยบ่ฮู้ว่าเอารถขึ้นมาได้นะฮะเอารถขึ้นมาได้นี้แบบบรรยากาศ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ไปทางบุญไปทางพุนไปทางพุนทางพุนลงไปเมืองโขงครับเมืองโขง มหานาที 4,000 ดอนนะฮะ มีเมฆมีหมอกนะครับหมอกปกคลุมภูเขานะครับภูเขาลูกนี้ สิอยู่ เป็น background ของทาง เมืองปากเซเลยกันว่าใดฮะนครปากเซนะฮะเป็น background ของทางนครปากเซแล้วก็แนวด้วยเบื้องสะพานครับน้อยๆนึงฮะ ทางพุ้นเป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำอย่างเนาะแม่น้ำที่มาบรรจบกับแม่น้ำโขงนะฮะเขาก็เรียกว่าปากเซนะฮะ ปากเซเป็นเซที่ไหลออกมาจาก ในสปป.ลาวนะครับแล้วก็ มาบรรจบกับแม่น้ำโขงเอิ้นว่าปากเซ ทางฟีนะครับออกไป ทางพีเป็นแม่น้ำโขงครับซ้ายมือก็เป็นสปป.ลาวกันครับสปป.ลาวกับนั่นก็สปป.ลาวนะครับเมืองปากเซกับแม่น้ำโขง จะตัดผ่านนะครับตัดผ่านออกมาทาง จังหวัดอุบลราชธานีนะฮะเสร็จแล้วก็ลัดเข้ามาเมืองปากเซในสปป.ลาวก่อนที่จะแล่นเข้าไปปูนครับ ออกไปฮอด กัมพูชานะฮะ เอาผมไปเบิ่งบรรยากาศครับนี่เลยครับบรรยากาศเมืองนครปากเซนะครับบรรยากาศนครปากเซนะฮะ ดีแน่แต่บ่มีแดดครับโชคดีมากๆเลย งามบ่บรรยากาศพี่จัว งามบ่
งามงามงาม
นี่แหละมหานคร ปากเซเคยมาบ่
เคย
เคยมาอยู่วัดใด
วัดท่าหิน
แถวใด
แถว หลักห้า
หลักห้าพุ่น หลักห้าทั้งพี่บ่
แม่น
โอ้ทั้งพี่หลักห้า โอเคครับนี่แหละครับคือบรรยากาศนะครับนครปากเซนะฮะ นครปากเซผมมาในช่วงของมรสุมเข้าพอดีก็เลยเอ็ดให้แสงสีเสียงนะครับงดงามมากๆเลย ถ้าเกิดว่ามีแดดออกมายืนยังสีบ่ได้ครับฮ้อนครับ เอาสามารถเดินทางมาเที่ยวได้นะครับนี่แหละครับ นครปากเซนะครับในบรรยากาศดีมากๆเลยถ้าไปทางพื้นไปเซกองปากซ่องนะฮะ อัตตปืนน่า จะลงไปทางใต้นะครับ เบิ่งก่อนนะครับว่าผมจะได้เข้าอัตตปือบ่นะฮะเมืองโขงนำนะฮะเมืองโขงนำกับมื้อนี้เดี๋ยว ให้เพื่อนๆเบิ่งบรรยากาศไปซะก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ ก็น่าจะไปนมัสการองค์นมัสการไปที่วัดภูนะครับวัดภูออกจากนี้ก็ประมาณ 60-70 โลนะ60 โลนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งวิวอีกมุมนึงนะครับของ นครปากเซนะฮะสวยมากครับ โอ้โห กระยางขึ้นมาอีกจักหน่อยนะฮะโอ้ออกไปข้างนอกก็ได้ตัวนี้ โอ้โห วิวนี้งามหลายเลย โอ้งามครับวิวนี้ สุดยอดเลยฮะอีกมุมนึงนะฮะ สวยมาก ก็อยู่สูงกว่าเมื่อกี้นะครับ อยู่สูงก็องค์พระมาจักหน่อยนะฮะ มีจุดถ่ายรูปนำนะฮะ อันนี้มาจากหลวงพระบางนะครับสาวมาจากหลวงพระบาง เอาละครับเพื่อนๆมาท่องเที่ยวได้ครับบรรยากาศดีมากเลย ถ้ามาช่วงนี้มรสุมนี้บอกก่อนว่าได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งคือกันนะฮะ อาจจะบ่เห็นภูเขาแบบเต็มๆนะครับจะมีเมฆหมอกมาลอยมาปกคลุมบังภูเขาภูเขานี้มีแต่ป่าไม้ล้วนๆเลยนะฮะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับตีค้องตีก้อนอยู่บ่ มา โอ้เสียงกระหึ่มมาก โอ้ มอบ ค้อน <laughs> แห้งแห้งแห้ง เอ้ย ตีแห้งได้เงินหลาย <laughs> นะครับมาอีกมุมหนึ่งนะฮะให้มาเบิ่งบรรยากาศ ภายในวัดนะฮะ บรรยากาศภายในวัดอยู่นะครับก็เป็น จุดเนี้ยมาเซลฟี่ ถ่ายรูปนะฮะ โอ้ขึ้นมาถึงมองนี้แบบว่าได้บรรยากาศมากเลยนะฮะ โอ้เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่เบิ่งนะครับเบิ่งเมืองนครปากเซนะฮะได้แบบเต็ม360องศาเลยนะฮะ
และวาสนา ที่สวยนำสักพายมาปากเซ พบน้องนางนาลี ยองว่ามีเสน่ห์ ดังจิตใจน้ำเสและดวงดอกไม้ พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อายเฝ้าหลงทุ่มเท ฮักจนหมดใจ น้ มอบใจประสานฮับเอาฮักอายฝากให้
ไปครับฝนตกครับเดี๋ยวต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะฮะ
จงถนอมขวัญใจ
ไปที่
บ่ให้เปลี่ยนสี
จำปาสักต่อนะครับ เอาผู้ใดที่เดินทางมาที่
หยาดฝนซุ่มซ้ำไหน
นครปากเซนะครับลองขึ้นมา จุดชมวิวแห่งนี้นะครับ
เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุข
สวยมากคีรับ
กุหลาบเอ่ยสวย
ภูสะเหลานะฮะ ภูสะเหลาวัดภูสะเหลา
เบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรี
นี่ก็เป็น บอทถ่ายรูปครับ
ที่งามวิไล
ภูสะเหลา
พบกุหลาบกลิ่นหอมของเมืองปากเซ อายเฝ้าหลงทุ่มเทฮักจนหมดใจ น้องมอบใจประสาน ฮับเอาฮักอายฝากให้ จงถนอมขวัญใจ บ่ให้เปลี่ยนสี ขอวอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำไหน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี กุหลาบเอ่ยสวยเบ่งบาน ในอุทยานของชีวิตสมเป็นกุลสตรีที่งามวิไล ขอวอนฟ้า หยาดฝนซุ่มซ้ำไหน เพื่อว่าสองดวงใจได้ซื่นสุขี